ครับผมวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาให้กับรถพี่โบนะครับ XPANDER นะครับที่เจอปัญหาไฟหน้าที่ไม่สว่างรวมถึงฟิล์มดำและถนนที่ไม่มีไฟนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับซีนอนของ GPNE Set นะครับความสว่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over
ไฟมันไม่ค่อยสว่างนะครับ เวลาวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันเหมือนไม่เปิดไฟเลย ขนาดแฟนยังถามเลยว่าเปิดไฟหรือยังเนี่ยว่างั้นยิ่งฝนตกอย่างเงี้ยไม่เห็นทางเลย ผมว่าน่าจะเป็นที่ฟิล์มนี่แหละที่มาทำให้แสงไฟมันน้อยลง
When I feel like this, I'm immortal.
ออกบ่อยมากเลยครับ โอ้โห ไฟเดิมไม่ได้เห็นทางเลย อันนี้สว่างมากเลยครับ ยิ่งถ้าเปิดไฟสูงเนี่ยสงสัยคงน่าสว่างกว่านี้ มั่นใจในแบรนด์ GPNE เพราะว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มั่นใจในการติดตั้ง มั่นใจในคุณภาพสินค้า ผมว่าถ้าเป็นรถรุ่นอย่างเงี้ยยิ่งแสงไม่ค่อยสว่าง ผมว่าแนะนำว่าไม่ให้มาติดดีกว่า ถ้าเป็นเดิมจากโรงงานเนี่ยแสงไม่สว่างแน่นอน ที่ชอบเพราะว่าราคาไม่แพงมากครับ แล้วก็ทีมงานเขาเป็นมืออาชีพดี ยังไงฝากด้วยนะครับ
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna